ผัดเป็ด เป็ดกับ ข้าวโรนๆกับ อ่า พอดี ได้ข้าวหลายมาอีกนึงกับข้าวหลาย มีไรกินนั่นกับกินไหนไอกินแบบบานๆอย่างน้ำจุบกินน้ำจุบกับ อ่าเนี่ยนอหลุงเนียงม่านกับหลุงเนียงม่าน อ่าเนี่ยร้อยกับร้อยร้อย จุดยอดเลยครับ มีปักเล็กๆน้อยๆ มีลูกเกลือครับลูกเกลือเก็บมาจากหลายเดี๋ยวจะเก็บมาตุ้งกับ ล้างเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยเก็บไปตุ้ง ไอ้ไอ้กับโยแบบไอ้ไอ้กินแบบไอ้ไอ้ไม่มีอะไรมากมายครับ ลงเลยแล้วกำก้นครับ อืม อืม ร้อยครับ ใช่ร้อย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  เป็ดเป็ดเป็ดนี่ก้าวบรรยากาศเลยครับก้นตกตกอืม ร้อยครับร้อยร้อย มาครับมาพี่น้องกินข้าวครับกินข้าวอืม อืม ลูกเกลือครับลูกเกลือ ตรงนั้นกับอ้างโจรมาเนี่ยครับตัวทุดยศอืม ลูกเกลือก็ว่าเป็นนอนดีครับ รถร้านปิด จะมีนอนนะ แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกินข้าวกันทุกคนครับสวัสดีครับ